ระดับน้ำวันแรกของการท่วมที่ต้นขาม ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยังไม่ถึงอก เท่านี้เอง ประมาณเอว ขอบกางเกง อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยว สะดืออยู่ตรงนี้ ยังไม่ท่วมถึงสะดือ ก็เกือบเอวเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงฉัน ตรงนี้ใช่ไหม ยังไม่ถึงเอวครับสะดืออยู่ตรงนี้ มันอยู่หน้าขาต้นขา ประมาณนี้ เนี่ยน้อยมึงอยากเห็นใช่ไหมว่าบ้านกูน้ำท่วมสูงแค่ไหน นี่กูเดินออกนะเดินออกบ้านนะ จุดนี้นะ นี่ ท่วมขนาดนี้เลย ประมาณเอวอ่ะ เนี่ย ประมาณเอวต้นๆ ท่วมประมาณนี้ นี่ยิ่งเดินยิ่งลึก เฮ้ย เอวเลยเว้ยสะดือละสะดือ นู่น ตอนนี้ออกมาได้ละ ผู้ประสบภัย โอ้ยเซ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  ไม่เลยนะ มาไอ้ตรงนี้ขึ้นสูงหน่อย เท่านี้พอเท่านี้พอ นี่คือสภาพน้ำวันแรกที่ผมตัดสินใจออกจากบ้านคิดว่าท่วมเพียงเอวสิ่งของที่เราออกมาไม่ได้ก็ปล่อยมันลอยน้ำไปสิ่งของที่สำคัญเราก็ยกขึ้นสูงนิดหน่อยขึ้นเอาสูงประมาณอกแหละครับเพราะคาดว่าน้ำคงจะมาแค่อกคงจะมาแค่เอวไม่ถึงอกที่ไหนได้มันมาท่วมมิดหัวเลยครับข้าวของในบ้านเสียหายหมด ทุกอย่างหมดสิ้นก็ปล่อยมันไปเพื่อจะได้หาเอาใหม่ในวันข้างหน้าดูระดับรถนะครับตอนแรกนี่ก็เพียงเท่านี้นะครับยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่คือเห็นหลังคารถ แต่ต่อมาระดับคอเลยครับ ท่วมถึงคอ หลังคารถมิดไปเลยครับ หลังจากระดับน้ำลดลงก็เข้ามาสำรวจภายในบ้าน ก็เห็นว่าท่วมมิดหัวเลย เราจะต้องเคลียร์เพราะว่าในบ้านน้ำเริ่มเน่าเหม็นละ เราก็ต้องเคลียร์ของออกแล้วก็ทำความสะอาดกัน Big Cleaning ซึ่งยิ่งกว่าหน่วยงานอื่นที่มีผู้ช่วยเยอะแยะ แต่ของผมทำคนเดียวเหนื่อยครับ แสนเหนื่อยยาก ยังไงก็ต้องทน เพราะเราเป็นผู้ประสบภัยที่ไร้ผู้ช่วยเหลือ จะขอใครก็ไม่ได้ แต่ละคนก็เอาตัวรอดเหมือนกัน ใครได้ยินเพลงฮิตที่ว่าเปียงเพเปียงเพเนี่ย หัวเราะใส่เขา ผมเองหัวเราะไม่ออกครับ เพราะผมก็เปียงเพเปียงเพเหมือนกันครับ ท่วมเหมือนกัน แล้วคอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับกับข่าว9ล้านวิว เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ